สวัสดีเช้าของวันที่ สิบหก สิบหกวันแล้ว เมื่อคืนนี้เก่า คือเกาหนัง ถลอกเลย คือรู้เลยว่าตัวเองเกาแล้ว อุ๊ย ตอนตีสองกว่า ลุกขึ้นมาส่องกระจก เอ้ย เป็นไรปะเนี่ย เพราะมันแสบไง คือมัน มันตอนนอนอะเนาะ มันห้ามไม่ได้อะ เฮ้ย ตอนนี้ กังวลเรื่องเกาหน้าตัวเองมากกว่า เพราะว่าผิวมันเริ่มบางแล้ว แล้วโดนอะไรนิดหน่อยเนี่ย มันก็ มันก็ถลอกอะ ดูดิ ดูดิ นี่ก็ นี่ก็เกา โอ้ย แต่ดูจาก จากที่มัน เป็น ไม่ มันไม่ได้เป็นแผล มันก็ลอกแล้วมันก็ เดี๋ยวมันก็จะออกนะ เหมือนมัน มัน มัน มันไม่ได้เป็นแผล เออ คือพอลงครีมลงไปปุ๊บ มันก็จะลอก วันนี้หน้า เมื่อวานนี้ล้างหน้าเรารู้สึกว่า โหยแบบหน้านุ่มลื่นมากอะ คือสัมผัสแบบดีมากอะ อยากให้มัน อยากให้มันจบเร็วๆ อยากให้มันแบบ เออ เราจะได้รู้สึกนั้น แต่พอล้างเสร็จแล้ว เราก็มา เช็ดหน้าให้แห้ง เออ ก็ ก็ ก็ตึงอีกแล้ว <laughs> ตึงแล้วก็ขัง ขัง มันก็แสดงว่ามันก็จะลอกอีกเรื่อยๆ เพราะมันแข็งอะ แข็งเหมือนฟิล์มอะ อืม มันยังไม่จบไง หนึ่งเดือน หนึ่งเดือน ก็วันนี้ สิบหก สิบหกวันแล้ว ก็ยังลอกได้อีก ตรงนี้ยัง ยังดำอยู่ นี่ก็ ดำอยู่ ก็ถ้าลอกสมบูรณ์แล้วอยากเห็นนะว่ามันเป็นยังไง อืม เกา ลอก ลอก โอเค สิบหกวัน โอ้ย อืม ก็เดี๋ยวดูกัน ว่ามันจะเป็นยังไง ต่อไป เอ่อ กะลึกกันเนาะ อย่างว่าแหละ คาดหวังอะไรได้ไม่เยอะหรอก เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่า กะลึกมันไม่หาย มันไม่ได้ cosmelan ไม่ได้มาตรงจุดของกะลึกไง มันพวกฝ้ากระรอยอะไรเงี้ย อันเนี้ยโอเค แต่เราเป็นกระลึก เราอยากได้ความ เนียน เรียบเนียนของผิว ดูขุมขนกระชับอะไรเงี้ย โอเค แล้วเดี๋ยว เจอกันใหม่พรุ่งนี้ อัปเดตอีก ไม่แสบละวันนี้ เพราะว่า มันมันน่าจะ มันน่าจะ มด ที่มันแบบไป กัด ไปกัดอะไรเงี้ยละอืม ก็โอเคเหลือแต่ไอ้พวกนี้แหละที่ หนังขาดเลยอะ <laughs> ถลอก เนี่ยวันนี้ถึงจะแสบไอ้พวกที่มันถลอกถลอกตรงนี้ คือจริงๆแล้วมันควรที่จะลอกด้วยนะแต่มันยังไม่ลอกไง เราก็ไปเกามันซะก่อน ที่ดูแล้วกันหนังลอกขนาดเนี้ย ลึกขนาดเนี้ย เออ แล้วคุณจะบอกว่ามันไม่เจ็บไม่เจ็บเป็นไปไม่ได้ ก็รอมัน จะลอกอีกโอเคเจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบาย